ด่วนพบร่างแตงโมนิดาหลังพลัดตกเรือกลางเจ้าพระยา จากกรณีดารานักแสดงชื่อดังแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรีระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆช่วงเวลา 22:30 น.วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบร่างของแตงโมนิดาแล้วซึ่งใกล้กับท่าเรือพิบูลสงคราม1เป็นจุดที่คุณแม่ของแตงโมได้ลอยดอกไม้ไว้ โดยเรือที่พบว่าทราบว่าเป็นเรือของพี่ชายที่ออกมาตามหาน้องสาวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ขณะที่เพื่อนสนิทอย่างแอนนาทีวีพูได้โพสต์ข้อความว่าขอร้องทุกคนอย่าแชร์อย่าถ่ายภาพโมเลยนะคะอย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวณที่นี้นะคะ